สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็น กล่องข้าวจากร้าน7-11 นะครับซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเราซื้อมากินเสร็จเราก็ นำทิ้งถังขยะนะครับแต่ว่า กล่องพวกนี้นะครับเรากินเสร็จเนี่ย เราสามารถนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับพอดีผมได้ไปซื้อตู้กับข้าวนะครับตู้เก็บอาหารเนี่ยมาใหม่ ตรงขาตู้เนี่ยนะครับผมก็จะต้องมีถ้วยรองขาตู้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นถ้วยที่จะป้องกันไม่ให้พวกมดอะไรเนี่ยขึ้นไปบนตู้นะครับแต่ว่าพอดีผม ลืมซื้อมานะครับผมก็จะใช้ กล่องข้าวนะครับจาก 7-Eleven นะครับที่กินหมดแล้วเนี่ยนะครับผมมาทำเป็น ถ้วยรองขาตู้แทนวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับผมก็จะหาพลาสติกที่สวมขาตู้เนี่ยมา1ชิ้นนะครับผมซึ่งผมก็จะใช้ ขวดน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับผม ตัดเอาเฉพาะตัวก้นขวดนี่นะครับผมนี่ตรงนี้ก็ยาว4นิ้วนะครับผมเมื่อได้แล้วเนี่ยสวมไปที่ขาตู้นะครับผมแล้วก็จะเอามายองที่ตัวถ้วยอย่างนี้นะครับผมนี่ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะไป สวมขาให้ดูกันนะครับแล้วก็ยองพร้อมเลย นี่นะครับผม สวมอย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่ไป ทุกขาเลยนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็เล็ง ให้อยู่ในช่วงกลางๆนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ครบทั้ง4ขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอา น้ำเปล่านะครับมาใส่ในช่องของถ้วยข้างล่างนี้นะครับผมใส่ให้ครบทุกขาเลยนะครับแล้วอาจจะใส่เกลือไปนิดหนึ่งนะครับหรือว่าน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันเผื่อ มียุงนะครับเล็ดลอด มาไข่ในน้ำนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเปล่าเฉยๆเนี่ยยุงมันก็จะไข่ได้นะครับก็จะเกิดเป็นลูกน้ำแต่ว่าถ้าใส่เกลือหรือว่าพวกน้ำส้มสายชูเนี่ย นะครับก็จะวางไข่ไม่ได้นะครับ ก็เป็นการป้องกัน ก็ถือว่าใช้งานได้ ดีเลยทีเดียวนะครับผมประหยัด ตังไปได้หลายบาทเลยนะครับ สำหรับกล่องข้าวจากร้าน7-Eleven นะครับเรากินหมดนำมาล้างก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหลายๆอย่างนะครับนอกจาก ถ้วยรองตู้นะครับก็ ทำใส่ของอะไรก็ได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ